เคยได้ยินข่าวว่ามีผู้บ่าวไทยสิมาขอบ่ ขอเอื้อยหรือขอน้อง
ก็บ่รู้ว่าซั้นว่ามาขอไผ
โอ้
เอ้า
เพิ่นได้ มีแต่เพิ่นเว้ามานำไผซะจึงว่ามาขอสาว
เพิ่นเว้าในโทรศัพท์นี่แหละ
อืม
แต่ว่าบ่แม่นเจ้ากับน้องเจ้าบ่
เพิ่นยังบ่ได้เอ่ยว่าเป็นชื่อไผ
อ
โอ้ เพิ่นยังให้รอืลุ้นว่าซั้นซะเนาะ
ม
แม่น
ว่าสิ เพิ่นก็ยังตัดสินใจอยู่นะ เพิ่นยังคิดอยู่ว่า ป๊า สิเอาคนใดเดะเนาะวะ เนาะเออ
เจ้าเอื้อยบ่สาวทองบ่สาวทอง
แม่นเพราะว่าทาง
ตาทองบอก
ทางเอื้อยก็งาม ทางน้องก็งามหั้นน่ะเนาะ
ดองกันแสนบาท
อ
โอื้
ม แสนบาท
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 ค่าตัวบ่
โดย
อื
โอ้โฮ
ม มีทองนำอยู่บ่
ก็มี
จักบาททองน่ะ
ทองก็สองบาท
โอ
โอ้
สองบาท
้
สิเป็นเวรนำแน่และเป็นสายสอยนำแน่บ่
บาท
ป๊าดโธ่
โดย
ข้อยก็หายใจเกือบบ่ฮอดท้อง
โทษ
ข้อยก็ คันข้อยเป็นผู้ชายเด้อนี่เด้อ
เฮ็ดหยังเป็นจึงได้อันว่าค่าสินสอดแพงแท้
ไผเป็นผู้โชคดีเนาะได้สองสาวนี่
เออ ก็อยากได้ส่ำนั้น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพบกับ อ่า มาพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่าก็ได้มาหาทางสองสาวเพิ่นเนาะ ก็ทางสองเอื้อยน้องเพิ่นว่าซั้นซะเนาะ สาวโสด ทางสาวเหมยเองก็ได้มาถ่ายทางน้องเพิ่นก็เป็นเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเทื่อที่สองว่าซั้นซะ ก็ได้แวะมาหาทางน้องเพิ่น อ่า มา อ่า คือว่าสาวโสด ทั้งเอื้อยทั้งน้องว่าซั้นซะเนาะ สวยแพ็กคู่ว่ะ <laughs> อ่า เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลย ทางสาวเหมยเองก็สิได้เข้าไปหาเพิ่น
สบายด
เออสองสาว
สีบายดีน้องคนงามทั้งสองคน
สวยแพ็คคู่เนาะ
แม่น
สวยแพ็คคู่
เออแม่นความไปเว้าก็ถึก
เป็นจั่งใดล่ะ นั่งแบบนี้บ่ท่านั่งหั้น
แม่น
<laughs> คือ คือกระจอกกระแจะคือหนาวแท้
มื้อนี้อากาศร้อนแน่เนาะอีนางก็เลยใส่ถุงขาสั้น
<laughs> เพิ่นหนาว เพิ่น เพิ่นบ่วิดเนาะร้อนร้อน
น้องแอนนา น้อง
ม่อม
มอม
ม่อม
ม่อม
แม่นน้องม่อมม่อม
มอมม่อม
น้องม่อม
กินข้าวกินน้ำกับหยังอีหล่ามื้อนี้
ยังบ่ได้กินหยัง
อ้าวเธอ ตอนนี้มันก็สิสี่โมงแล้วนางเอ้ย
แต่ลดหุ้นบ่
มันบ่มีแนวกินว่าสิย่างไปซื้ออยู่ ย่างไปซื้อของกิน
นั่นเป็นผู้เสพผู้สาวบ่นอนเว้นอยู่บ่ไปหาของอยู่ของกินก็ซั่นแล้ว
บ่มีหยังกินติ
เนาะ
แม่น
<laughs> บ่
ตั้งแต่เช้าพู้นบ่
ตอนเช้าก็กินแล้วซื้อ อั่น กับตลาดมาขาย
อืม แต่ตอนวันบ่มีหยังกิน
แม่น
เอ้า เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
คือได้ยินข่าวคราวว่าไป อั่น ไทยบ่น่ะ
ไปเฮ็ดงานอยู่เวียง
เฮ็ดงานอยู่เวียงบ่เจ้าน่ะ
แม่น
โอ้ คิดอยู่ไทยนะ บ่ได้ไปไทย
บ่ได้ไป
โอ้ เงินเดือนเท่าใดไปเฮ็ดน่ะ
ล้านสอง
ล้านสอง โอ้ ก็ถือว่าหลายสมควรเดะเนาะ
โดย
ล้านสองนี่ก็เป็นเงินบาทก็สองพันบาทเนาะ ถ้าเป็นเงินกีบเราก็ล้านสอง อืม ไผเป็นเอื้อยไผเป็นน้อง
อันนี้เป็นน้อง
โอ้ เจ้าเป็นเอื้อย
แม่น
โอ้ เอื้อยน้อง หน้าตาคือบ่คือกันแท้ซะ
คนใดงามกว่ากันเจ้าว่า
<chuckles> งามคนละแบบเด้อเฮ้ย
งามแพ็กคู่บ่
แม่น อันนี้งามแบบสไตล์แบบว่า
อืม อั่นได้
หวานหวานนะ อันนี้ผู้น้องนี่
ได้ยินว่าเพลงอันน่ะ เอื้อยก็งามน้องก็งามแม่นบ่
แม่นสิเอาเอื้อยก็เสียดายน้องหั้นเดะ
โอ
สิเอาน้องก็เสียดายเอื้อยหั้นเดะ
้
ข้อยเบิ่งคักแล้ว
รักพี่เสียดายน้องเนาะ คือเพิ่นว่า
แม่น
อายุน้องแอนนาเท่าไหร่นะ
สิบเก้า
น้องม่อมมันสิบแปด
แม่น
อืมบ่ปีท้ายปีเนาะ
โอ้
<laughs> หัวปีท้ายปี
อือ แม่นก็ถือสมควรเติบเดะ
แม่นบ่ แม่นบ่สลาย
แม่นหั้นแหละเนาะ สิบแปดสิบเก้า
อืมไผเด้สิได้ผัวก่อนกันบัดนี้เนาะ
ยังบ่รู้ ยังบ่มีไผสิได้ก่อนดอก
ฮะ
หือ
ยังบ่มีไผได้ก่อนดอก หาคนคุยไปก่อนน่ะ
อืม
คุยไปก่อน
อืม
เพราะยังบ่มีไผจริงใจกับเราก่อนเดะ
อืม
ตอนนี้ยังมีไผจริงใจบ่
อืม
แม่น
แต่ว่ามีคนคุยนำอยู่บ่ช่วงนี้ก็
ก็มีคนคุยนำอยู่
อื
น่ะคือรู้ว่าเพิ่นบ่จริงใจนำนะ
ม
ก็รู้เพิ่นยังบ่จริงใจ เพิ่นแค่คุยกับเราไปก่อนซื่อซื่อ
เพิ่นเว้าจั่งใดถ้ากินข้าวกินน้ำซื่อ
ก็เราก็ก็คุยก่อน คุยกันไปก่อนหั้นนะ
อืมอืม
คือได้ยินข่าวว่ามีผู้บ่าวไทยสิมาขอบ่
อืม
ขอเอื้อยหรือขอน้อง
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิว่ามาขอไผ
โอ้
เอ้า
เพิ่นได้ มีแต่เพิ่นเว้ามานำไผซะจึงว่ามาขอสาว
เพิ่นเว้าในโทรศัพท์นี่แหละ
อืม
แต่ว่าบ่แม่นเจ้ากับน้องเจ้าบ่
เพิ่นยังบ่ได้เอ่ยว่าเป็นชื่อไผ
อื
โอ้ เพิ่นยังให้รอลุ้นว่าซั้นซะเนาะ
ม
แม่น
ว่าสิ เพิ่นก็ยังตัดสินใจอยู่นะ เพิ่นยังคิดอยู่ว่า ป๊า สิเอาคนใดเดะน้อวะ เนาะเออ
เจ้าเอื้อยบ่สิเอาน้องบ่เจ้าทอง
แม่นเพราะว่าทาง
<laughs> ตาทองบอก
ทางเอื้อยก็งาม ทางน้องก็งามหั้นนะเนาะ
เออ
ป๊า จะเอาไผเนาะ
แม่น ก็เลยแบบว่า
เออ
มันจักสิคิดจั่งใดเนาะ
เป็นหนุ่มทางใดอีนางอันที่คุยกับเจ้าน่ะหนุ่มไทยบ่คือหนุ่มลาว
ก็หนุ่มไทย
โอ
เออเพิ่นเว้าไท้ยบ่คือเว้าลาวแบบเราอยู่บ่
ก็เว้าไทยหั้นแหละ
เพิ่นเว้าได้เว้าเข้าใจเพิ่นอยู่บ่เพิ่นเว้า
ก็เข้าใจ
เพิ่นว่าจั่งใด
ก็เราก็เราก็เว้าบ่ได้ต้องเว้าให้ได้คนไทยหั้นน่ะ
จะมาขอนะว่ะ อ๋อ
อืม
เพิ่นเว้าว่าจะมาขอน้องแอนนานะ แบบนี้บ่
โดย
โอ้
อืม
ค่า ค่าสินสอดค่าดองนี่เท่าใดซะ
ก็มันก็ มันก็มีแบบล้านปลายเรานี่ ล้านละ
ล้าน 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 ล้านเท่าใดเกาะ ล้านหยังเกาะ ล้านเรานี่ ล้านกีบเรานี่
มันก็ แต่ว่าอยู่บ้านเรานี่มันก็ล้านกีบ แต่ว่าถ้าคนไทยเขามาขอก็สอง ดองเป็นแสนบาท
อ
โอื้
ม แสนบาท
เห็นว่า
แสนบาท
ค่าตัวบ่
โดย
อื
โอ้โฮ
ม มีทองนำอยู่บ่
ก็มี
จักบาททองน่ะ
ทองก็สองบาท
โอ
โอ้
สองบาท
้
สิเป็นแหวนนำแน่และเป็นสายสร้อยนำแน่บ่
บาท
ป๊าดโธ่
โดย
ข้อยก็หายใจเกือบบ่ฮอดท้อง
โพ
ข้อยก็ คันข้อยเป็นผู้ชายเด้อนี่เด้อ
เฮ็ดหยังได้เป็นจึงได้อันว่าค่าสินสอดแพงแท้
ไผเป็นผู้โชคดีเนาะได้สองสาวนี่
เออ ก็อยากได้ส่ำนั้น บ่ส่ำนั้นก็บ่เอา
อื
โด โอ
ม ฟัง้เด้อผู้บ่าวผู้แพรวเนาะ
แม่น
ถ้าบ่มีเงินแสนบาทอย่ามาหยอกน้องเพิ่นเด้อเนาะ
<laughs>
แต่ถ้าบ่ เขาบ่จริงจังหั้นนะแบบ
เออ
อืม
ถ้าว่าเงินสอง เอ่อ ถ้าว่าเงินแสนบาทกับคำสองบาท ป๊า สาวแอนนานี่ไปเลยแม่นบ่
โดย
น่ะ เนาะ
คือเพิ่นว่าเนาะ
อ้อ
บ่มีเงินแสนแขนบ่ได้จับเนาะ อา
แม่นความ อ่า น้องเดะซะ ทางน้องเดะซะ ค่าดองเท่าใดทางน้อง
คือกัน
โอ
อ๋อคือกันอีก
้
บ่ให้น้อยหน้าเพิ่นเลยนะเนาะ
คือว่าเด้อ
ทั้งเอื้อยทั้งน้องนี่
อันแม่เพิ่นมีทางนับเงินค่าสินสอดแล้วเนาะ สองคนก็สองแสน
คันว่าบ่ได้ก็บ่เอาบ่เจ้าก็
คำได้จ้ะ
คนละสองบาทก็สี่
แม่น
สี่ สี่ สี่บาทแล้วเดะเนาะ
อ๋อ
โอ้ย สาวหลายอยากพ้อบ่สาวหลาย
อืม ข้อยน่ะไก่ตาตูมตัวหนึ่งก็เอาดอกข้อยน่ะ
<laughs> ขอแต่พ้อแต่รักแท้เนาะ
อา
เงินค่าดองนี่สำคัญบ่ก็สำคัญอยู่ คันข้อยนี่ป๊าดโต จักเท่าใดแล้วบ่
เบียร์ขวดหนึ่งก็ไปนำเขาเนาะ
เว้ย เมาเดะจ้ะ <laughs> เว้าหยอกทางน้องเพิ่นเนาะ
<laughs>
เราก็เนาะ ก็บ่ติเพิ่นเนาะ เพิ่นหากสิเว้าเองเพิ่นว่าเงินค่าดอกค่าดองซั้นซั้นนี้
ผู้สาวส่ำน้อยเนาะเพิ่นก็อยากได้ค่าสินสอดแพงแหล้ว
อืม เพื่อไปให้พ่อให้แม่ค่าน้ำนมบ่เนาะ
แม่น
อือ ป๊าดโต ค่าสินสอดเพิ่นฟังไว้เด้อหนุ่มหนุ่มสองแสนบาทว่าซั้น ทั้งเอื้อยทั้งน้องสิเอาไผก็ได้คันมีเงินแสนบาทน่ะเนาะ <laughs> เออ
เอาจั่งซั้นบ่
เลือกเอา
อันอันแสน แสนบาทนี่ปันกันคนละครึ่งแบบ มีคนหนึ่งนี่สิเอาเจ้านี่ สิเอาเจ้านี่เนาะ เลาน่ะมีเงินแสนหนึ่งเนาะ
อา
แล้วเลาสิเอาทั้งเอื้อยเอาทั้งน้องนี่ปันคนละห้าหมื่นเอาบ่ คำก็คนละบาทเลย
ก็ บ่รู้
เอ้าถามเจ้านี่เนาะ
เงินหนึ่งแสน คำสองบาท เอาทั้งเอื้อยทั้งน้องสิเอาบ่เพิ่นว่า
อืม แบ่งกันเลยเนาะให้คนละห้าหมื่น
บ่เอา บ่เอา
โอ้
โดย
ต้องได้แสนเนาะ
โดย
เพราะว่าปันกันบ่ได้คนละห้าหมื่นเนาะ
ย้านว่า
โดย
มันตกอยู่แสนแล้วเดะซะ
เออ อืม
ห้าหมื่นก็บ่ได้อีก
บ่ได้
แบบคือ อั่น ตอนที่ว่า เว้าขออนุญาตถามทางน้องเพิ่นเนาะ หลังจากที่เจ้าเลิกรากับแฟนเก่าก็ยังบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ติดต่อหาเจ้าเลยบ่แฟนเจ้าน่ะ
บ่ บ่ได้ติดต่อมา
โอ้ ค่าดองเมื่อกี้เท่าใดเกาะน้องหล้า
ดองแต่กี้ก็เพิ่นยื่นมายื่นล้านหนึ่ง
โอ้ ล้านหนึ่ง
แม่น
ถ้าเว้ารวมเบิดเท่าใดเสียจักล้าน
ก็ล้านเดียวนั่นแหละ
ล้านเดียวนำเพิ่นให้หั้น
แม่น แล้วก็ถอนเงินเพิ่นล้านเดียวก็ส่งเพิ่นคือเก่า
โอ้ เรา เราบ่เอาเพิ่นก็ส่งคืนเพิ่นเนาะ
แม่น
อ้าว สมมุติว่าหนุ่มไทยมาแต่งเอาเงินแสนบาท บัดเจ้าบ่เอาเด้ คันเจ้าสิเอาเงินไสมาส่งคืนเพิ่น จั่งได้แพงแท้
เอาสมมุติว่าคือเจ้านี่เนาะ
อืม
เอากันแล้วผัดเจ้าผัดบ่มักบ่รักเพิ่นเนาะ
แม่น
เราต้องเอาเงิน เอาเงินตัวเราเอาเงินค่าดองแสนบาทน่ะ เราส่งคืนเพิ่นบัดนี้ เราสิเอาเงินไสส่งคืนเพิ่นบัดนี้
ก็เรา ถ้าว่าเพิ่นมักกับจริงใจกับเรา เราก็จั่งเอา
เออ ย้าน ย้านว่า ย้านว่าปะถิ้มกันในภายหน้าเนาะ
มันก็บ่รู้แหล้วจริงใจแต่อันแต่กับอันบ่าวเกิบเจ้าเด้ซั้น เจ้าบ่ได้จริงใจบ่
<laughs>
ก็จริงใจกันอยู่
ห่านซั้นแล้วเนาะ อนาคตมันก็ส่องบ่เห็น ตอนเอากันใหม่ก็ว่าสิจริงใจจริงจังหั้นแหละ
<laughs>
บัดอยู่ไปนานนานมันบัด มันบ่ มันบ่จริงใจ มันบ่จริงจังบัดนี้ อยู่ไปแฮ่งจังเขา
มันเป็นโกบจังบ่มันบ่แม่นจริงจังเนาะ
เออ เออ
โกบเข้าจังเข้า
แม่ก็ต้องคุยกันไปก่อนแบบ คุยกันไปก่อนเอา คุยกันก่อน
ไผ ไผล่ะเป็นคนแบบว่าให้เอาเงินค่าดองสินสอดน่ะ
เว้าเอง
เว้าเองบ่
โดย
อยากได้ว่าซั้นซะเนาะ
โดย
คันว่ารักมักมีคนถูกใจแล้วก็เว้าเอากันเองเนาะ คนสองคนลมกันเนาะ
คือทางน้องนี่เคยคิดอยู่บ่ว่าเงินหนึ่งแสนบาทนี่ถ้าเป็นเงินกีบเรานี่เท่าใด
เออ
ก็ยังบ่รู้เรื่องเงิน
เอ้า
ปกติก็แบบบ่เคยจับเงินหลายจักเทื่อ
อ้าว แต่ว่าเจ้าคือบ่ลองคิดเบิ่งว่า ถ้าว่าเงินหนึ่งแสนถ้าตกเป็นเงินกีบเรานี่จักล้านเนาะสาวทอง
อือ ลองเว้าดู
ก็ประมาณแบบสองล้านปลาย
หือโอ๊ย
โอ้
บ่เดะล่ะเอ้ย
โอ้ จั่งพ้อเพิ่นจึงได้หลายเนาะ
อือ บ่
เงินหนึ่ง
เงินหนึ่งแสนบาท ถ้าเป็นเงินกีบเราก็หกสิบล้าน
อืม
หกสิบล้าน เด้อ
บ่แม่นสองล้านเด้อ
บ่แม่นว่าสองล้าน
จั่งพ้อเพิ่น
แล้วเราสิหาเงินหกสิบล้านน่ะสองปีก็ยังบ่ได้น้องหล้า
จั่งพ้อเพิ่นจั่งอยากได้แสนบาทเนาะ
แม่น บัดนี้คำน่ะบาทหนึ่งเท่าใดบัดนี้ เอ้า เอื้อยถามก่อนบัดนี้
สามหมื่นหก สามหมื่นห้าบ่
แม่น ได้เห็นบ่เงินสามหมื่นบัดนี้
ก็บ่เห็น
แน่
<laughs> เงินคำสองบาทก็ตกเงินอยู่เจ็ดหมื่นแปดหมื่น
โอ้ยเนาะอุตส่าห์ส่ำน้อยเพิ่น
แสดงว่าทางน้องนี่เพิ่นเข้าใจผิดเนาะว่าหนึ่งแสนบาทนี่ตกอยู่สองล้านกีบเนาะ
แม่น อ
สองล้านกีบืกับ
ม คิดว่าส่ำนั้นนะเพิ่นน่ะเนาะ
มันก็เท่าใดสะทองก็หลาย
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสี่พันนี่แหละเนาะ
อือ
เออ
แม่น ถ้าเป็นเงินไทยเราก็สี่พันบาท ถ้าสองล้านหั้นเนาะ
อืม ทางน้องเพิ่นคงเข้าใจผิดแหละเนาะ
แม่น เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นว่า
เพิ่นว่าหนึ่งแสนบาท
เงินหนึ่งแสนนี่ก็ตกอยู่เป็นสองล้านกีบเพิ่นว่าแนวนี้แหละ เพิ่นก็เว้ากันน่ะ เออ ทางนี้ก็ว่า ป๊า ค่าดองก็แพงแท้ว่ะ
จั่งพ้อเพิ่นจั่งบ่เอาเนาะ
แม่น ก็คือทางน้องเพิ่นก็ โอ๊ย บ่ได้แพงล่ะ สิคิดว่าบ่ได้แพงเดะ เงินค่าดองข้อยคิดนะไว้ว่าสอง
เออ
สอง สองล้านเลาว่ะ
อ่า ต้องเข้าใจน้องเพิ่นเนาะ
มันเป็นหนึ่งแสนเดะ แม่น ทางน้องก็เว้าผิดว่าซั้นซะเนาะ
โดย
ถ้าคันเป็นไปได้คัน
เพิ่นก็คิดว่า
คันเป็นไปได้น่ะ เอาเงินบาทนะ เงินค่าดองน่ะแสนบาท
อืม อืม
ถ้าเป็นเงินกีบสองล้าน อ่า แต่ แต่สิเลือกเอาหนุ่มไทยเอ้ย สิเอาเงินบาทหรือเงินกีบมาขอเพิ่นก็แล้ว แล้วแต่
<laughs> ถ้าเงินบาทหนึ่งแสนบาท ถ้าเงินกีบเป็นเงินกีบสองล้านแม่นบ่
แม่น โอ้ โตเนาะ ทางน้องเพิ่นก็เว้า
เนาะ สูนกันขนาดเนาะน้อง น้องแอนนานี่
<chuckles> แม่น
เงินกีบจีบสาวติดแม่นบ่
แม่น เอาโลดนะเนาะ
บาทนี่แม่นขาดบ่
เงินบาทขาดใจ
ทางน้อง ทางน้องนี่ก็บ่เคยได้เห็นเงินหลายจักเทื่อบ่ ได้เห็นอยู่บ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้ บ่ติเพิ่นจั่งบ่รู้
คันว่าเจ้าได้เงินหลายปานนั้นเจ้าสิไปเฮ็ดหยังน้อง
ถ้าว่าได้เงินหลายปานนั้นก็เฮ็ดเรือน
อืม
เฮ็ดเรือน เฮ็ดเรือนหลังใหม่
แม่น โดย
อ๋อ เรือนหลังเก่าเลยเป็นจั่งใดน้อง
มันอยากเฮ็ดก่อแบบเฮ็ดหลังใหม่งามงามคือหมู่
อืม อยากก่อเฮ็ดหลังใหม่งามคือหมู่
โดย
ผู้บอกผู้บ่าว มักผู้บ่าวทางใดจ๊ะ คันในใจนี่
ก็ยังบ่ได้มัก ยังบ่ขอลมไปก่อน
บ่ เว้าในใจน้องคันว่ามักหั้นนะ
มักก็คนไทยคนลาวก็ได้
โอ้ มัก น้องเดะซะ
คือกัน
โอ้ น้องนี่หมู่เอื้อยไปทางใดก็ไปนำนะเนาะนี่
อืม
เว้าง่ายง่ายก็ป๊า ผู้บอกผู้บ่าวนี่บ่ได้มานำบ่ บ่ได้แชตลมบ่
บ่
คือตั้งแต่เห็นซุมเจ้าเปิดใจมานี่ก็โดนแล้วเนาะ ก็คือแต่ละมื้อนี่คือสิโทรศัพท์นี่สิระเบิดแล้วเนาะ สายเข้า
โดย
แม่นบ่
น้องแอนนอกแอนนาคือว่าเห็นไลฟ์ซอกไลฟ์สดบ่
อืม
ป๊า บ่ให้เว้าแล้วตื่นเช้ามาว่าไลฟ์สดแต่โทรศัพท์ผู้บ่าวแตกตึ้มตั้มนะนี่น่ะ แม่นบ่
อืม
ไล่คุมื้ออยู่ ไปเฮ็ดเวียกก็ไล่
ไลฟ์
อืม
อืม
ไลฟ์สดว่าซั้นซะเนาะ
โดย
เพื่อการให้เพิ่นเบิ่งเห็นว่าเราเฮ็ดเวียกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงว่าซั้นซะเนาะ
โดย
หั้นเดะ จักได้น้องเพิ่นก็
อืม
อากาศร้อนซี้ก็บ่ได้ไปหากันเขียดบ่
บ่ บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ น้องเดะซะบ่ได้ไปบ่
บ่
เออ
ขุดมันได้ซั้น
ทาง
แล้วแล้วบ่ขุดมันนำแม่
แล้วแล้ว
แม่นบ่เอื้อยกับน้องนี่คือบ่คือกันแท้
อืม
เนาะ
บ่คือแหละ
เอื้อย
แต่สีปากยังบ่คือกันสาวทองเอ้ย
เนาะ อันนี้สีส้มเด้อเอื้อยเพิ่นน่ะโอ้
เออ
งามขนาด <laughs> รู้สึกว่าเป็นสาวเด้อปีนี้เนาะ
เออ
โดย
เป็นสาว
โอ้ รถทางหลังนี่บ่แม่นรถเจ้าบ่นี่ สองคันนี่
บ่แม่น
ปันกันคนละ แม่นรถน้องรถเอื้อยบ่ติ คันให้นี่ขับเป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็นเนาะ
โดย
ขี่เป็นแต่ขับบ่เป็น ถูกต้อง
ขี่เป็นอยู่บ่ซั้น
ขี่ ขี่เป็นแต่ขับบ่เป็น
นั่นเดะว่าแล้วเว้า
เออ ข้อยก็คือกัน ขี่เป็น ขับบ่เป็น
<laughs>
บ่ได้เมารถบ่เวลาขี่
ก็บางเทื่อก็เมาแหน่
อา
เฮ็ดแนวใดเวลาเมา เต้น
บ่
<laughs>
<laughs> หยอกน้องเพิ่นอีกแล้ว
แม่น
คลิปนี้อาจสิบ่มีสาระเดะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> แม่น
มาเล่นมาหัวนำน้องแอนนากับน้อง
เว้าหยอกน้องเพิ่นหั้นแหละ แม่น
ม่อมเนาะ
โอ้ย เนาะทางสาวเหมยก็เว้าหลายเว้าเว้าเว้าแล้วก็เว้ายาวเลยนะ
เอ้เพิ่นก็เป็นตารักตาแพง
ขนมขนมมึงเอามาให้ก่อน
จะมีได้หยังมาฝากน้องเพิ่นมื้อนี้
เอาขนมมาให้น้องเพิ่นก่อนพอได้กินหยำเบิ่งขนมเบิ่งโทรทัศน์
เออ
โทรทัศน์เรือนเจ้ามีบ่โทรทัศน์
บ่มี มีแต่โทรศัพท์
โอ
เออ เอาซะ
้
กินขนมเบิ่งโทรศัพท์เด้อซะ
อา ซั้นก็กินขนมให้สาวเหมยเบิ่ง
อา แม่น
กินให้ผู้บ่าวเบิ่งพร้อมแล้ว
พากันปันกันกิน
เพิ่นว่าจับมือแล้ว
ลางเทื่อเพิ่นว่า
<laughs>
โอ้ สาวแอนนากับสาวม่อมนี่มักขนมหยังน้อ เพิ่นสิได้ฝากมาให้เนาะ
แม่น
แม่น มักเจ้ามักกินหยังซะ
มักอยู่บ่ขนมอันนี้
ก็มักอยู่
อืม มักผู้เอาให้หลายกว่าว่าซั้นซะเนาะ
อืม อืม
<laughs> เว้าหยอกทางน้องเพิ่นนะ ให้มี อ่า อารมณ์ดีว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
โดนโดนมาพ้อกันว่าซั้นซะเนาะ ทางเราก็
แม่น
เลยทักทายหาน้องเพิ่น ถามลิ้น ย้านว่าน้องแอนนาเอาพวกผู้บ่าวเห็นเขาเจ้ามาถ่ายว่า ป๊าด แต่ค่าดองน้อง อั่น แอนนาว่ะ
อืม
ถามมีหนุ่มไทยถามค่าสินสอดว่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ
มีหนุ่มไทยค่า อ่า ถามค่าสินสอด ป๊า ทางสาวเหมยก็เลยมาถามจากปากน้องแอนนาว่าแม่นแท้บ่วะ
แต่ก็แม่นเนาะ
แต่ก็แม่นความจริง
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท ถ้าเป็นเงินกีบเราก็สองล้าน
กับ ทอง ทองหนึ่งบาทบ่
ทองอะสองบาท
ทองสองบาทอื
สองบาท
แม่น
หกหมื่นกว่าบ่
ม
แม่นบ่
สองบาทแล้วก็หกหมื่นเจ็ดหมื่นพู้นใด
แม่น ตกเจ็ดหมื่น
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเราไล่เป็นเงินกีบเราก็ ธรรมดาเนาะ
แม่น
หนึ่งแสนบาทก็โอ้ย
โพดโพเนาะค่าดองเพิ่น
สองล้านกีบ
โอ้ย อยากได้ลูกสาวเด้เนาะ จักห้าคนนี่
คันว่าลูกสาวเจ้าบ่งามคือน้องแอนนากับน้องม่อมนี่ก็ ข้อยว่ายังขายบ่ออกเดะสว่างเอ้ย
บ่ได้คือเก่าแล้วติ <chuckles>
<laughs> อ้าว ขนมจะตก <laughs>
<chuckles>
โย่เนาะ สองคนก็สองแสน
บ่ได้
ห้าคนสิบ่ห้าแสนพู้นบ่
บ่ได้มีหนุ่มไทยอยากมาหาบ่
ก็บ่มี
โอ้ คันเพิ่นอยากมาหาให้มาบ่
ก็ให้มา ก็มี ก็ตาม เพราะเพิ่นว่าบ่เอาก็บ่หา แต่กี้ก็คนไทยเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามซื่อซื่อ
อืม เพิ่นบ่ได้กินข้าวกินน้ำนำ
อืม
บ่ บ่ได้
อืม เพิ่นเคยมาหาเจ้าบ่น่ะ
ก็คนไทยเพิ่นมาเยี่ยมมายามเบิ่งว่าคนทุกข์คนยากนี่แหละ เพิ่นก็บ่ได้ว่าจริงใจเอากันนั่นล่ะ
อืม เพิ่นมาเยี่ยมมายามซื่อซื่อ
อืม
โดย
อืม
บ่แม่นมาหลิ้นมาลมเจ้า
บ่ เพิ่นมาเล่นมาแบบเป็นพี่น้องเป็น เป็นลูกกันนั่นนะ
อืม เป็นลูกเป็นเล้า เป็นลูกเป็นเต้าว่าซั้นซะเนาะ เป็นน้องเป็นนุ่ง
แม่น
โอ้ ทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่ บ่ค่อยเว้าเนาะนางเนาะ เจ้านี่เนาะ
ข้อยเว้าหยังว่าอยากได้ผัว
แม่น
เนาะ
โอ้ย อีนางนี่เนาะ ผู้บ่าวมาหาสิเฮ็ดจั่งใดซั้นอันนี้
มักวิ มีผู้บ่าวมาตอมหาอยู่จักตอนกลางคืนนี่บ่
ก็บ่มี
บ่
แม่นว่าเนาะ คนผู้งามว่าซี้
เวลาเว้านำเอื้อยนี่อาย เวลาเว้านำผู้บ่าวก็อายอยู่บ่ หึ จักว่าตอบไวจักอะ
นะจ๊ะ นะจ๋า
อาย
ฮะ
ติ
อาย
อายคือกัน
โดย
อืม
สมมุติว่าเพิ่นถามเป็นสิบคำนี่เจ้าได้จักคำ
บ่ได้จักคำ
เอ้า เฮ็ดแนวใดบ่ได้จักคำ
แบบบ่ปากบ่ติง
เอ้า เพิ่นสิว่า อ้าว ฮัลโหล ฮัลโหล โทรศัพท์มีสัญญาณอยู่บ่แหล้วเนาะสม้อยอ
<laughs>
อืม
ยู่
มีบ่ซั้นนี่นะ
ถามก็บ่ปากติ
เคยอยู่บ่คือเอื้อยเว้านี่
ฮะ
อ่า เจ้าตอบเพิ่นจั่งใดซะ
สวัสดีครับน้องม่อม
ตอบได้แต่คำเดียว
ว่าซี้
ตอบได้แต่คำเดียว
ว่า
ว่าจ้ะ จ้า บ่ โดย บ่ แม่นหยังเดะบัดนี้ <chuckles> จักสิว่าจั่งใดข้อย เว้าเองเออเองเด้ข้อยนี่
น้องเพิ่นก็เว้าบ่เก่งเนาะ เจ้าของเจ้าก็ต้องเว้าเองเออเองเจ้า
อืม นั่นแหละ ขอเองเออเองเดี๋ยวนี้ เนาะ
เนาะ เพิ่นก็มีแต่ยิ้มเนาะ ทางสว่างก็ตีกระเป๋าไว้แล้วบัดนี้
เฮ็ดจั่ง
บ่ได้ข้อยตีกระเป๋าเอาโทรศัพท์มา
อืม
โอ้ เนาะ
<laughs> บ่แม่นเอาโทร บ่แม่นเอาเงินให้ได บ่มีเงิน เซ็นไว้ก่อน
<chuckles>
เนาะ
พู้นแหละ บัดมื้ออั่น
เออ
เจ้าผูกแขนกับหนุ่มไทยพู้นแหละเนาะ จั่งสิมาแสดงความยินดีนำกะ
<chuckles>
เออ สิมาตูด ให้ตูดอยู่บ่ล่ะ หือ
เรื่องนั้นยังบ่รู้
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้ว่ามื้อใดสิได้แต่งได้ขอบ่
แม่น ยังบ่รู้ว่าสิงานแต่งขอมื้อใด
อืม
อื
โอ้ เนาะคนงามก็เปิดใจมาตั้งโดนยังบ่มีคนคุยเด้อพี่น้องเนาะ
ม
ลวน
สองสาวสวยแพ็กคู่
ๆ บ่
แม่น สิเอาพี่ก็เสียดายน้อง สิเอาน้องก็เสียดายพี่ ป๊าดโถ
อืม
เนาะ
เลือกพี่เสียดายน้อง คือเพิ่นว่าแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
ลูกสาวแม่นี่เป็นจั่งซี้ทุกคน คือเพลงเขาว่าได้เนาะ งามทั้งเอื้อยงามทั้งน้อง
<chuckles> <chuckles>
ก็สิเว้าหลายแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
ย้านว่าน้องเพิ่นหิวข้าวหิวน้ำตั้งแต่กลางวันพู้นเนาะ
แม่น
สิไปหากินข้าวกินน้ำอยู่ไสบัดนี้
ว่ามีของกินว่าติ
ก็กินอยู่เรือนนี่แหละ
อ่า กินกับหยังบัดนี้
ก็บ่มีหยัง
อ้าย เฮ็ดแนวใดซั้นบาดนี้
เอ้าเนาะ
แฮ่งสิหุ่นดีกว่าเก่าบาดนี้ โอ้ยเนาะอีนาง บ่มีบ่ยุงอยู่แจ เข้าไปหาแจเรือนหั้นก็มีนี่ยุง
บ่มีหยังกินเดะ
เออ บ่ว่าบ่มีหยังกิน
ก็บ่มีอยู่ กินบ่ได้
อ่า
ยุงหั้นแหละกินเจ้า
มีมีแต่ให้ยุงกินเราหั้นแหละ
แม่น มีแต่ยุงกิน
แม่นนั่นแหละให้ยุงกินว่ะ มีหยังกินว่ะ มีแต่ยุงกิน
โอ้ยเนาะเอาเงินให้น้องเพิ่นไปซื้อไข่ก่อน ซื้อไข่มาต้มมาแกงก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ เฮ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะ
<chuckles>
กิน เฮ็ดเป็น
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดแนวใดแหน่เป็นเฮ็ดไข่
ก็ทั้งทอดทั้งแบบแกงก็ได้
อื
อืม
ม
เจ้าต้องฝึกเฮ็ดเด้อ คันเจ้าอยากได้เงิน
โดย
อั่น ค่าดองแสนบาทนะ บ่ใช่ทอดไข่ก็บ่เป็น
แม่น
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นโอ้ยแม่ย่าจ่มเสีย
เฮ็ดเป็น
เสียดายเงินแล้ว
เฮ็ดเป็นก็บ่เฮ็ดสิไหม้ เฮ็ดเค็มเฮ็ดจางก็บ่เอาเดะเฮ้ยเฮ็ดแซ่บแซ่บเดะเนาะ
พอดี
อ่าเฮ็ดพอดี ป๊าดโธ่ สาวทองเอ้ย
อยากลองกินฝีมือเพิ่นเดะเนาะเว้ย
อืม
อ้า ๆ ๆ ซะ บ่เป็นหยังเราก็สิให้น้องเพิ่
แม่นเนาะ
หา
นไปซื้ออยู่ซื้อกินซะ หยอกทางน้องเพิ่นแหน่นะ บ่ได้แม่นหยังหลายดอก
เออ
ปันกันเด้อ
พอบ่ซีเรียส
โดย
มันจะเอาผู้เดียวเดะ
แบ่งกันเนาะ
คันซั้นก็ไปซื้อมากินนำกัน
อ่าพี่กับน้องต้องรักกันเนาะ
บ่แม่นมา บ่แม่นสิว่าจีกปันกันเดะ บ่แม่น เราต้องเนาะ บ่สิว่าจีกปันกันก็บ่ได้ เอ้า ทางเราก็เว้าให้น้องเพิ่นหัวโมหัวม่วนเนาะ ถ้าว่าคลิปนี้ทางซุมเราเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เนาะ
แม่น
เว้าหยอกน้องเพิ่นเนาะน้องเพิ่นก็เป็นตารักตาแพง
แม่นเว้าหยอกเว้าหัวซื่อซื่อแม่น เพราะว่า
ซังอยู่บ่พวกเอื้อยสามคนเว้าหยอกนี่
ก็บ่ บ่ได้สั่ง
ฮะ
คันว่าซังก็เว้ามาโลดนะ เอื้อยก็เต็มใจให้เว้าดอก <laughs> อ่า ๆ ซะบ่เป็นหยังเนาะ
โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้เนาะ
แม่น
โดย
สบายดีเนาะ
สบายด
สบายดีสองีสาวเนาะ